กลุ่มคนเสื้อแดงรวมตัวกันมาร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีนะคะอ้างว่าล่าช้าในการปฏิบัติหน้าที่หลังจากที่พบหลักฐานผู้สมัครเขต 4 พรรคภูมิใจไทยใช้รถดับเพลิงของราชการติดแผ่นป้ายในการเลือกตั้ง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีนายบริบูรณ์เกียงวรางกูลแกนนำคนเสื้อแดงบ้านโป่งพร้อมด้วยกลุ่มคนเสื้อแดงอีกกว่า 50 คนเดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีเพื่อขอสอบถามข้อเท็จจริงหลังได้ยื่นหลักฐานการกระทำผิดของผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเขต 4 จังหวัดราชบุรีกรณีใช้รถดับเพลิงของเทศบาลติดแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้งแต่ระยะเวลาล่วงเลยมากว่า 1 เดือนยังไม่ได้ข้อสรุปจึงได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ทางกลุ่มคนเสื้อแดงได้นำรถโมบายเพื่อมากระจายเสียงในการพูดโจมตีการทำงานของกกต.จังหวัดราชบุรีด้วยก่อนที่นายบริบูรณ์เกียงวรางกูลแกนนำคนเสื้อแดงบ้านโป่งจะนำกลุ่มคนเสื้อแดงบุกเข้าสำนักงานกกต.จังหวัดเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงโดยเฉพาะความจริงและรายละเอียดของการตรวจสอบหลักฐานซึ่งก็เกิดการโต้เถียงกันระหว่างแกนนำคนเสื้อแดงอำเภอบ้านโป่งและพันตำรวจโทสุเทพสุทัศน์มาลีหัวหน้างานสืบสวนสอบสวนกกต.จังหวัดราชบุรีก่อนที่ทางกกต.จะนำรายละเอียดการจัดส่งหลักฐานให้กกต.กลางมาชี้แจงทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงอำเภอบ้านโป่งแยกย้ายและเตรียมเดินทางไปยังกกต.กลางเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงต่อไป
นะครับ ไปช่วยภรรยาตัวเอง โดยเขาใช้กัน ถ้าบ้านผมไฟไหม้เรารถดับเพลิงติดป้ายใครเป็นม้วนทำไมวินิจฉัยไม่ได้สักทีเบอร์กูก็เป็นได้ แล้วผมก็จะเดินทางต่อไปที่กกตกลางนะครับ เพื่อไปตามเรื่องนี้ต่อไป ถ้ากกตกลางจะโยนมาทางนี้อีก ผมก็จะกลับมาทางนี้อีกครับนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วคือจะโยนกันไปโยนกันมานะครับ จากบ้านโป่งนะครับ เรามาตามเรื่องที่เราเคยร้องเรียนไว้ของผู้สมัครเขต 4นะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้มาพบกับ ตัวแทนของกกตจังหวัด เราก็ได้คำตอบที่น่าพอใจนะครับ ในระดับหนึ่ง ท่านกกตเขาก็ได้ให้เรื่อง ว่าส่งเรื่องไปที่กรุงเทพแล้วกกตกลาง ให้หมายเลขเรื่องแล้วก็วันที่ที่เขาส่งไปให้กับเรา เราก็จะเดินทางต่อไปตามที่กกตกลางนะครับคิดว่าบ่ายนี้คงจะถึงนะครับแล้วจะไปทวงถามคำตอบความคืบหน้าของคดีเนี้ยว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นที่พอใจจากกกตกลาง เราก็จะเปิดเวทีปราศัยย่อยๆที่หน้ากกตกลางนะครับ เพื่อทวงถามความเป็นธรรมและคำตอบที่เรามีหลักฐานชัดเจนนะครับ ที่เราร้องเรียนครับ เราต้องการเห็นความเป็นธรรมนะครับเกิดขึ้นในประเทศนะครับ ฉะนั้นถ้าหลักฐานชิ้นเนี่ยแล้วยังทำอะไรผู้สมัคร ไม่ได้ ผมคิดว่าไม่ต้องมีกกตแล้วครับประเทศไทยนะครับ เพราะมันชัดเจนโจ่งแจ้งนะครับ